สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับน้ำเพชรอีกแล้วจ้า น้ำเพชรจะพาทุกคนมาเอาปลาที่นาของน้ำเพชรนะจ๊ะทุกคน นี่นะ น้าบ่าวของน้ำเพชรกำลังทำการดูด เพื่อจะเอาปลาที่หนองนาน้ำเพชรจ้า ปลาธรรมชาติเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ยายสองคนเพิ่นกำลังหาปลาจ้า หาปลาอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้นะ ปลาน้ำกำลังจะแห้งนะจ๊ะ นี่จ้า น้ำกำลังจะแห้งแล้วทุกคน น้ำสิแห้งแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งใกล้ๆ เลยจ้ะทุกคน นี่จ้า ปลาน้ำเพชรจะเฮ็ดแบบนี้เด้อจ้า เวลาดูดปลานะจ๊ะทุกคน วิวโคตรงามแฮงเด้อทุกคน ที่นาของน้ำเพชร นาของน้าสาวน้ำเพชรจ้า บ่แม่นนาน้ำเพชรเด้อ นาของน้าสาวจ้า นี่จ้าทุกคน มีแต่ปลาซิว ปลาซิว ปลาซิว นี่จ้า ตอนนี้น้าสาวของน้ำเพชรกำลังทำการงมปลาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มางมปลานำน้ำเพชรเด้อจ้า ตอนนี้น้ำกำลังจะแห้งแล้วเด้อทุกคน ว่าสิได้หรือบ่นะทุกคน นี่จ้า น้ำสิแห้ง นี่นะ ปลาของน้ำเพชรจ้า เร่งก็คนเสียนะ ตอนนี้น้ำกำลังจะแห้งแล้วจ้า โอ้ย กระดิเสีย ได้บ่ยาย นี่คือ
เด้ เด้ เด้
ปลา
ปลาเด้ นี่
ทุกคน ปลา ปลา ปลา
พอมึงฟังอะไรไปนะ เออ
กำลังจะแห้งแล้ว ใกล้สิแห้งแล้วเด้อทุกคน ฮะ มีเชี่ยวในนั้นไงทุกคน นี่ไงทุกคน ปลาเนี่ย
เนี่ยแหละ ทำได้
ปลาแห้งแล้ว มาเสีย มาเสียนะ เซ็งนม
เอ๊ะ
นี่เพิ่นได้ปลาแล้วทุกคน นี่เพิ่นเอาปลาแล้วเด้อทุกคนเด้อ เนี่ยทุกคน น้ำกำลังสิแห้งแล้วจ้า น้าบ่าวน้ำเพชรเอ้ย ก็ได้ น้าบ่าวน้ำเพชรกำลังทำการขุดให้มันแห้งนะทุกคน นี่คือน้าสาวจ้า น้าสาวเด้อ เพิ่นกำลังงมปลาเด้อ ปลาของน้ำเพชรกำลังจะลงไปเอาปลาแล้วนะทุกคน น้ำแห้งแล้วจ้า ไป ปลา วิธีของเพิ่นเอาปลาจ้า บ่ได้ซ้ำ
ช่องมาเล็ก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  ได้ปลาสักพัก
กี่ได้บังหอยแก
ฮะ
กลอกันอีนะ ยายสองคนเนี่ย บ่ได้เด้อทุกคน โอ้ บักหอย
ว่า
บักหอยอยู่นี่เลย
ใส่
บักหอยนี่ก็ บักหอยได้เด้อทุกคน นี่น้ำกำลังสิแห้ง กำลังสิแห้งแล้ว
พูดกันในเลยรู้สึกเลยนะ
เบิ่งนะ <laughs>
ที่
เฮียเล่นก็ได้ไหนไป
ยังอันนั้นตัวที่กันแม่
โอ้ โอ้ กระปูนะกระปูน้อยนะ
นี่นะ
โอ้ <laughs> รอเจอ รอเจอไป ตรีตรีตรีน้ำ ฮะ บีบีชม ตอนนี้ถ่าน้ำแห้งเด้อทุกคน ตอนนี้ถ่าน้ำแห้งจ้า น้ำใกล้สิแห้งแล้วจ้า น้ำใกล้จะแห้งแล้วเด้อ บ่ฮู้ว่าสิมีปลาหรือบ่นะทุกคน ว่าจะได้ปลาหรือบ่ นี่กุ้ง โอ้ย โอ้ย ได้แต่บักหอย บักหอย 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 มีไหมีปลาบ่ ยายสองคนนะ วิวก็งามเด้อทุกคน วิวงามงาม ปลาสวยๆ โอ้ น้ำยังไหลอยู่เลย นี่แต่แหละ กรุง กรุง ว่าจะมีไหมเนาะ ปลาเนาะ โอ้ โอ้ย โอ้ ทุกคน นี่ โอ้ ปลาเด้อจ้ะ น้ำเพชรจะงมอยู่ อยู่ไสวะ อยู่ในนี้ นี่นะทุกคน ตะกี้นะ ไม่มี บ่มีปลา <laughs> บ่มีปลาเด้อจ้า ดู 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 บรรยากาศตอนเช้าเด้อทุกคนนี่เด้อ โคตรงามเลยจ้า วิวโคตรสวย ยายเพิ่น ฮะ อาจารย์เช็ดไว้ เฮ้ย มันได้ปลาแล้วทุกคน นี่ นี่ เอาเสร็จแล้ว โอ้ ได้แล้วหนึ่งตัว ได้แล้วหนึ่งตัวจ้า นี่ยายเพิ่นได้แล้ว นี่ยายเพิ่นได้แล้วหนึ่งตัว นี่ยาย อามีไว้เชียร์เนาะ แครดจะได้อามีนะ ใช้ของ นี่ได้แล้วหนึ่งตัว อามีไว้เชียร์เลย อยู่ใจ เชียร์กามี ນ້ຳມັນ. ດຸດຕວງກັນ ກີຊີບືນແກ. ນ້ຳເພັດໄດ້ໝາກຫອຍຈ້າ. ໝາກຫອຍບັນໄດ ເພິ່ນໄດ້ແລ້ວຈ້າທຸກຄົນ. ໂອ້ ມີຄວາມເສຍຢູ່. ໂອ້ ມີຄວາມເສຍຢູ່. ໂອ້ ໄມ່ມີນະ ເນີ້ຍ ຈອງ ນີ້ ນີ້ ງູເສຍຢູ່. ງູເສຍທີ່ໄຫນນະ? ໂອ້ຍ ນີ້ໄງ ເອີຍ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວນີ້ ອັນນີ້ ວ້າ ເພິ່ນໄດ້ເດີຈ້າ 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 ໄດ້ເດີຈ້າ. <laughs> ເສຍມີມີຈ້ຳ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ກຸ້ງ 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 ກຸ້ງນາ ກຸ້ງນາ ກຸ້ງນາຫາຍນີ້ໄງທຸກຄົນ. ຮະ ນີ້ກຸ້ງນາ ມາ ມາ ມາເລີຍ ໄຫນ
ຕີນໄດ້ເກ
ຫອຍແດງ
ແມ່ນ ຕີນໄດ້ເລີຍ ໃນວ່າງຕີນເກ
ນີ້
ຕົກ ເອີ ຢຽບເລືອດທາງຫຼັງເລີຍ ຢຽບເລືອດນອນມາເກ ເອີ ຕີນລົງໄປວ່າງເດ້ ເອີ ໄຫຼ
ຫອຍ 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 ສະບາຍດີ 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 ສະບາຍດີ. ກິນແດ່ກ້ວຍຫະ ໃຫ້ສາວກິນແດ່ກ້ວຍຫະ <laughs> ໃຫ້ສາວກິນແດ່. <laughs> ບໍ່ມີ ມີນັກຮ້ອງກຶ່ງໆນະ. ໂອ້ຍ ນີ້ຫອຍຈ້າທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ນີ້ຫອຍເດີຈ້າ ນີ້ຈ້າ.
ໄດ້ສາມຫໍ່ເປັນທີ່ດອກ
ແມ່ນບໍ່? ມີເສຍ.
ໄປ
ຮະ?
ໄປ
ມາ ນີ້ ໂອ້ ນີ້ດິ ອ່ະ ກຸບກ້ອງໃຫ້ທີໜຶ່ງ ກຸບກ້ອງໃຫ້ທີໜຶ່ງ.
ມາເດີ ມາເອົາປາເດີ. ເດ້ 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 ປາໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ຫາວແຂງນີ້ ບໍ່ມີໃຜກິນໄດ້ເລີຍ ໂອ້ເອີຍ. ໃສ່ປາກ ເອົາໃສ່ປາກ ເດ້ ເດ້ ກະປູກໍມີແນ່. ນີ້ ນ້ຳແຫ້ງແລ້ວ ເມືອໄດ້ລົດໄຖນີ້ບັດນີ້. ເດ້ ບໍ່ໄດ້ຫັດຄຸໜຶ່ງເນາະ. ເດ້ ກັບຄືນມາລະຍາຍ. ເດ້ ເດ້ ໄປນັ່ງນະ ດິກ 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 ເດ້ ເດ້ ໃນຕີນນະ ໃນຕີນນະ ເອີ. ເດ້ ໂຫ ຕົວນະ ໂຫ ຕົວ ເອີ ໂຫ ອັນນີ້ ຕົວແຊງໃຊ່ໄໝ ຄືຫາລະ ແຊງຫາລະ.
ມີເສຍລະ ໄປເອີ ມີໄດ້ຈະດີໄດ້.
ເດ້ ເດັກ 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 ຄືຮະ. ນອນໆ ໄປ ເອີ ມັນຂຶ້ນມາທາງນີ້ແຫຼະ.
ກໍອອດແລ້ວ ທັນໄດ້ອີດ.
ອັນເດ້ ແມ່ ແມ່ ປາຄໍແມ່ ນີ້ ນີ້ ປາຄໍເນາະ.
ບໍ່ໄປ ໂຈະບໍ່ໂຈະ ມືຫ້ອງ ໂຈະບາ
ແປດເກົ້າ ໂອ້ຍ ນີ້ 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 ນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຕັນ ຂຶ້ນຕັນເທິງກີ້ອຶດເລີຍ.
ເອີ
2000.
ນີ້ ບໍ່ມີນ້ຳມັນ. ເດ້ແມ່ ແມ່ເດ້
ດຽວ
ເພັດ ນີ້ ນີ້ ຂຶ້ນມານະ.
มา
นี่
มันฉีดอะ มาเส มาเอ้ยจ้ะ
นี่เลย ฟูฟูเพชรฟูฟูฟู
กระปืนที่ละนี่นะ กังมือนึกกับพี่จะแน่ไม่ตั้งที่บุญ นี่
เลย ได้แล้วปะ
เสียบิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ เดี๋ยว
มาเดี๋ยวเสียบิน
ขึ้นมาเลย นี่ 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 ปอ
ปลามีเสียงตก
มีเสียบิน
เยอะนะ
ตะปานน้อยๆ เดี๋ยวนะ นะ นะ ปลาคอนะ เพชร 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 เพชร